อัปเดตใหม่ patch หน้าครับเพื่อนๆ ตอนนี้ฮะทาง Garena Free Fire หรือว่าทางผู้พัฒนาหรือ GM นะครับ ได้รู้ถึงปัญหาสาเหตุของตั๋ว EVO ที่เป็นเวลาตรงนี้ที่มันบั๊กอยู่นั่นเองครับเพื่อนๆ ตอนนี้ฮะทางทีมงานได้ทราบปัญหาแล้วนะครับผมทีมงานจะแก้ไขให้แน่นอนครับ แล้วถามว่าผมรู้ได้ยังไงนั่นเหรอครับ แน่นอนครับผมตอนนี้ฮะหน้าเพจของ Garena Free Fire แล้วผมได้โพสต์ออกมาแล้วนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์จะปิดปรับปรุงในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมครับ แล้วก็ ตรงคอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างเล็กๆ เห็นไหมครับ ทีมงานรับรู้ถึงปัญหาบัตร EVO บั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และบัตร EVO เนี่ยจะสามารถกลับมาใช้งานได้หลังอัปเดต patch นั่นเองครับ ก็คือภายในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะผมแล้วก็ทางทีมงานนะผมจะแก้ไขบัตร EVO ที่มันบั๊กอยู่นะผมให้สามารถกลับมาใช้ได้เองใน patch หน้าเองครับ อัปเดตต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของทางด้านแฟชั่นสาย GAMER บลูกระจายกำลังโหลดข้อมูลหรือกำลังโหลดชุดใหม่นะครับผมซึ่งพูดถึงชุดใหม่นะก็ในวันนี้นะครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคม จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับตั้งแต่เวลา สิบโมง ถึง หกโมงเย็นหรือทุ่ม สองสามทุ่มนี่แหละนะครับผมจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะแล้วก็อัปเดตต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของระบบ rank นะครับผมอัปเกรดระบบ rank ใหม่นะครับหรือว่ารางวัลใหม่ใน rank นะครับก็จะมีพวกอัปเกรดรางวัล rank นะครับ เพื่อจะแบบเพิ่ม skin อาวุธระดับตำนานแล้วก็มีของที่จำกัดเวลาแล้วก็มีร้านค้า ให้เข้ามาแลกเปลี่ยนในทุกๆซีซั่นแล้วก็จะมีอัปเกรดแอนิเมชันด้วยนะครับแล้วก็มีท่าทาง rank แล้วก็แอนิเมชันตอนเลื่อน rank หรือว่าจบ rank จบซีซั่นหรือขึ้น rank เนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็หน้าต่าง rank ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็หน้า rank เนี่ยก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับแบบจากที่เรามันเป็นแบบก่อนหน้านี้ใช่ไหมก็จะมีของรางวัล rank ให้ด้วยแบบ rank master rank heroic อะไรเงี้ยก็จะได้ของรางวัลด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกการโชว์รางวัลแล้วก็มีพื้นหลังที่ปรับใหม่นะครับ อัปเดตใหม่เยอะแยะมากมายนะผมเกี่ยวกับ rank นั่นเองนะเผื่อใครที่อยากรู้นะครับแล้วก็สี่ rank heroic นะครับผมจะแบ่งออกเป็นอีกห้าระดับด้วยนะครับซึ่งก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันบอกเลยว่าซีซั่นหน้ามันแน่นอนนะครับแล้วก็อัปเดตใหม่ครับหัวขาว หัวขาวเนี่ยอยู่ที่เซิร์ฟเวียดนามนะครับเผื่อใครที่อยากจะสุ่มนะในตู้สุ่ม แปด ทีการันตีถาวรนะครับซึ่งในนี้ก็มีหัวขาวนะครับแล้วก็มีคาตานะนะครับแล้วก็มี skin กระเป๋าใหม่ด้วยนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะใครที่อยากได้ของใหม่ๆหรือว่าอยาก ใส่หัวขาวแอคเท่ๆนะครับผมที่เซิร์ฟนอกก็ได้เลยนะครับตอนนี้ที่เซิร์ฟเวียดนามมาแล้วนะครับแล้วก็อัปเดตต่อมาครับผมเป็น skin ปืนทอมสันใหม่ล่าสุดนะครับ skin ปืนทอมสันใหม่ล่าสุดนะครับผมก็จะบวก stat เจาะเกราะสอง magazine ลบหนึ่งอัตราการยิงบวกหนึ่งนะครับซึ่ง skin ปืนตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาในช่วงของ Rampage นั่นเองครับซึ่งสิ่งที่ผมจะรีวิวต่อจากนี้ก็คือเซตของ Rampage นะครับก็เริ่มต้นกันที่ skin ทอมสันนะเนาะ skin ทอมสันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งปืนทอมสันตัวนี้ครับเปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับไฟน้ำแข็ง หรือสายฟ้าวะไม่ชัวร์น้ำแข็งหรือสายฟ้าเนี่ยสายฟ้าใช่ไหมเออเขาเรียกว่าสายฟ้านะผมจะมีสายฟ้ากับไฟนะครับนี่ไฟกับไฟกับสายฟ้านะครับ ก็หนึ่งในสองเหมือนอีกแล้วนะครับหนึ่งในสองนะ มีไฟกับสายฟ้าก็คือปืนกระบอกเดียวอ่ะมีสองเอฟเฟกต์ นะแต่ไม่ใช่ปืน อี โว นะครับแล้วก็ไม่ใช่ปืนอัปเกรดนะเป็น skin ปืนเฉยๆนะครับบวกอัตราการยิงหนึ่งเจาะเกราะสอง magazine ลบหนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทางด้านอัปเดต Weapon Royale นะครับผมซึ่ง Weapon Royale ใน patch หน้านะครับจะเป็น skin ปืนที่ค่อนข้างที่จะใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นปืนใหม่ด้วยนะครับซึ่งปืนนี้มีชื่อว่า Mac สิบ นะครับ Mac สิบ ใช่ไหมใช่ใช่ Mac สิบ นะครับไอไอไอผมผมกำลังคิดภาพอยู่ไอ Mac สิบกับ Mac สิบ Mac สิบมันคือปืน เอ้ยไม่ใช่ Mac สิบ Mac สิบสิ Mac เจ็ดเออ Mac เจ็ดมันคือปืนลูกซองนะครับแต่ว่า Mac สิบเนี่ยมันคือปืนกลซึ่งไอปืนกลนะครับหรือว่า Mac สิบตัวนี้นะฮะมันจะบวก accuracy ก็คือแม่นยำสอง damage หนึ่ง magazine ลบหนึ่ง accuracy คือแม่นยำนะ range ก็คือระยะ นะใช่แม่นยำสอง damage หนึ่ง magazine ลบหนึ่งนะครับในตู้สุ่มปืนต่อไปนะครับแล้วก็ ต่อมาเป็น Rampage เหมือนกันนะเพื่อนๆ Rampage นี่ก็จะเป็นในส่วนของด้าน skin คาตานะไฟกับสายฟ้าเหมือนกันนะครับซึ่ง อัปเดตต่อมาเนี่ยมันมีเยอะเหมือนกันนะทั้งสายฟ้าทั้ง ไฟนะสายฟ้ากับไฟคือมาเยอะมากมีทั้งปืนมีทั้ง skin มีทั้งหมัดนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ก็เก็บตังค์ซื้อนะครับใน patch หน้ามาแน่นอน นี่ฮะ โคตรเท่เลยผมชอบนะฮะคาตานะ มีทั้งไฟมีทั้งสายฟ้าอันนี้มันคือคือมันเปลี่ยนให้ auto นะอ่าคือคือถืออยู่ดีๆมันก็เปลี่ยนนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนยังไงนะครับรูปแบบการเปลี่ยนอาจจะแบบฟันสองสามทีมันเปลี่ยนหรือถืออยู่เฉยๆมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องรอติดตามกันว่ารูปแบบและวิธีการเปลี่ยนของไอ้เจ้าตัวสายฟ้ากับไฟเนี่ยมันจะเปลี่ยนกันยังไงหรือแบบถือถือไฟอยู่ดีๆปุ๊บแล้วมันเปลี่ยนนะถือสายฟ้าอยู่ดีๆปุ๊บมันก็เปลี่ยนเป็นไฟอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องรอติดตามนะฮะแล้วก็อันนี้เพื่อนเห็นอยู่ตรงหน้าครับก็คือหน้าต่างหน้าล็อบบี้นะครับเวลาเราไปยืนอยู่อยู่ในเกมก็จะเป็นประมาณนั้นแหละนะครับนะ ต่อมาก็จะมาพาไปดูโมเดลของ อาร์ค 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 ใช่ปะเอออ่านว่ามันมันมันคือปืน อาร์ค เอ ยู จี นะครับปืน อาร์ค ปืน เอ อาร์ นะครับซึ่งผมคิดว่า เริ่มต้นเนี่ยน่าจะแพงสุดนะครับแล้วก็ไล่เรียงลงไปจนถึงถูกสุดนะครับอันนี้สีแดงแดงทองทองแดงไฟแดงสดนะก็ แดงโอรสล่ะเออแดงโอรสน่าจะแพงที่สุดนะครับนี่ฮะ เป็น skin ปืน อี โว นะครับแล้วก็สีม่วงครับ ม่วงดอกอัญชันว่าคล้ายๆคล้ายๆสีของดอกอัญชันนะครับ อ่าอันนี้น่าจะ รองลงมาจากไอ้ที่แพงสุดนะครับส่วนอันนี้ สีเขียวเขียวแบบ เขียวเขียวมิ้นเออเขียวมิ้นนะครับก็จะแบบ ราคากลางๆนะครับนะ แล้วก็ต่อไปนะครับอีกสีหนึ่งเป็นสีสุดท้ายในปืน อี โว ของเซตนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำ ผมกำลังยับยั้งชั่งใจอยู่ว่าไอ้ปืนตัวเนี้ยสีเนี้ยกับไอ้ปืนอันแรกที่ผมให้เพื่อนๆดูเนี่ยผมกำลังงงอยู่ว่าอันไหนมันคือกระบอกที่แพงที่สุดนะครับแต่ว่าเมื่อเซิร์ฟเปิดเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับนะต่อไปก็จะเป็นอัปเดตตู้โกรอยัลนะครับผมนะในส่วนของ patch หน้านะครับผมก็คือวันวันพรุ่งนี้นะครับหรือว่าเปิดเซิร์ฟนี่แหละนะครับผมเที่ยงคืนเราก็จะมาลุ้นกันว่าชุดสามชุดนี้นะครับผมใช่ชุดโกรอยัลหรือเปล่านะครับเพราะว่าเท่าที่ไปหาข้อมูลมานะครับ เซิร์ฟอินเดีย ก็คือของมัมมี่ ส่วนเซิร์ฟอันนี้เป็นของอินโดนะครับอินโดกับบราซิลเนี่ยคิดว่าจะเป็นชุดนี้แล้วก็คิดว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยน่าจะเป็นชุดนี้ด้วยนะครับอืมแต่ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเข้าไทยหรือเปล่าแต่ว่าอินโดกับบราซิลเนี่ยชุดวัวแน่นอนนะครับแล้วก็อัปเดตต่อมาจะเป็นในส่วนของด้านชุดในตำนานนะครับหรือว่า Legendary Bundle นะสำหรับ Legendary Bundle นะครับผมก็มีชุดใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมนั่นก็คือซ้ายมือนะครับเป็นธีมของ Rampage นะครับ Rampage สี่จุดศูนย์ นั่นเองนะฮะแล้วก็ อัปเดตต่อมาเป็นแอนิเมชันของตัวละครตัวใหม่นะครับเป็นท่าทางของตัวละครใหม่นะ อันนี้ไม่ใช่ต้องซื้อนะไม่ต้องซื้อมันไม่ต้องซื้อเลยนะครับแต่ว่าเราซื้อตัวละครปุ๊บท่าทางของประจำตัวละครอ่ะมันก็จะได้มาให้เราเลยนะครับเป็นท่าทางใหม่ที่ให้ดูกันคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะเอาละก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมเพื่อนๆครับฝากเพื่อนๆติดตามทุกๆช่องทางทุกโซเชียลของ KTCGAMER มิชุดด้วยแล้วกันครับนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันครับแล้วเจอกันใหม่ทีในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนแล้วนะครับเราเจอกันใหม่ทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ